สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมครับนะ มีสาระดีๆของเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนะ ย้อนยุคนะครับผมนะวันนี้สิ่งที่ผมทำให้วันนี้ก็เพื่อจะให้พี่ๆเพื่อนสมาชิกที่กำลังจะเข้ามาเล่น เหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับนะสมาชิกในสมาชิกเก่าหรือกำลังที่เข้ามาศรัทธาหลวงพ่อนะครับนะวันนี้ก่อนที่เราจะทำให้นะก็คือเป็น EP ที่1เลยครับนะของรูปถ่าย ไม่ใช่รูปถ่ายเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะรุ่นรวมใจศิษย์นะครับนั่นก็จะเป็นหลังหนุมานนะครับที่ผมทำไว้ให้คลิปที่แล้วล่าสุดนะครับแล้วก็ต่อมา EP นี้เป็น EP ที่1นะครับคือบล็อกธรรมดา บล็อกธรรมดาแบบมีค้างขีดกับไม่ขีดนะครับนะพี่เพื่อนจะได้ไม่สับสนนะครับนะสิ่งที่ผมทำวันนี้เพื่อไม่ให้ เกิดการลาม่าขึ้นมาหรือมีประเด็นขึ้นมานะครับนะสำหรับคนที่ไปที่วัดเช่ามา1องค์เช่ามา2องค์เช่ามา3องค์หรือเช่ามา4-5องค์หรือ10องค์จะไม่ได้บล็อกเดียวกันนะครับนะผมตัวผมที่ผมทำได้เพราะวันนี้ผมเช่ามาหลายๆกลุ่มและหลายๆเว็บและหลายๆคนที่ผมเช่ามาก็คือประมาณสัก 300-400 เหรียญได้ผมถึงเอามาแยกบล็อกให้พี่ได้นะครับนะสิ่งที่ผมวันนี้ทำไม่ได้ผลประโยชน์ตัวผมเองแต่เพื่อประโยชน์พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะที่กำลังมาเข้ามาเล่นเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตารามรุ่นรวมใจศิษย์ปี 2564 นะครับนะวันนี้เราก็เป็นสาระดีๆนะครับนะเพื่อลดการลาม่าหลายๆอย่างนะครับนะผู้คนที่ยังไม่รู้จริงๆนะครับนะจะได้ทำไว้ว่าวันนี้บล็อกตัวนี้มีจริงๆตำหนิตรงนี้มีจริงๆเราจะได้ไม่มีการสับสนกันนะครับนะทำเพื่อเป็นหลักฐานเป็น ให้เรารู้ว่าตำหนิต่างๆจุดจ่ายเงินมีตรงไหนบ้างนะครับนะสำหรับคนที่มีเหรียญเดียวมีหลายเหรียญนะครับนะก่อนที่เราจะเข้าไปนะครับนะผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับฝากกดติดตามนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะกดติดตามกดคำว่าทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับพี่ๆเพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปนะก่อนที่จะกดติดตามนะครับผมมีสาระดีๆนะครับให้นะครับนะนี่ผลประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่กดติดตามช่อง YouTube ผมนะนี่ครับนะถ้ากดติดตามผมนะครับนะผมให้พี่เพื่อนๆนะครับนะแจกเหรียญ3เหรียญนี้นะครับนะเหรียญนี้คือเหรียญอะไรเหรียญนี้คือเหรียญก็คือเหรียญ นี่ครับทานบารมีนะครับผม ทานบารมีนะครับนะปี63นะครับและรุ่นเมตตาสิทธิ์นะครับนะแท้ทันแท้คืออะไรแท้จากวัดโฆสิตารามทันคืออะไรทันจากรุ่นเมตตาสิทธิ์นะครับผมจะแจกให้หมด3เหรียญให้เพื่อนๆกดทายเลข2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างนะ2ตัวล่างก็คือรัฐบาลนะครับนะวันที่16เดือน7 2564นะครับนะก็ให้พี่เพื่อนทายได้เลยนะครับ3ท่านแรกนะครับผมจะให้ถูกท่านคนที่ทำทายถูก3ท่านแรกนะครับนะก็ก่อนที่เพื่อนๆจะกดติดตามก็ ดูนะครับดูคลิปแล้วก็กดติดตามผมทั้งหมดนะครับนะพี่ๆเพื่อนจะไม่พลาดคลิปผมนะให้ทายได้คนละ1สิทธิ์พอนะครับนะทายได้แค่คนละ1สิทธิ์นะครับนะผมจะส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นนะคะวันนี้ก็จะมาดูเหรียญรุ่นนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปนะพี่ๆท่านใดที่เช่าพระบูชาผมหรือวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยย้อนยุคนะครับหรือยอดนิยมหรืออะไรครับนี่ครับช่องทางติดต่อผมนะครับในนี้คือชื่อผมเบอร์โทรผมนะครับแล้วก็ Facebook ผมแล้วก็ ID Line ผมแล้วก็เบอร์โทรนะครับนี่คือทางเลขหมายถึงธนาคารการโอนนะครับนะสองพี่ท่านใดอยากจะติดต่อติดตามผมหรือจะติดต่อกับผมธุรกิจธุรกรรมหรืออะไรทักมาทางไลน์นี้นะครับนี่ LONG252749 นะครับนะทักมาได้เลยนะครับนะผมยินดีให้บริการและวัตถุมงคลต่างๆได้เลยนะครับนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เข้ามานะครับนะก็ช่องทางที่จะติดต่อผมนะครับผมนะมาไปกันต่อครับไปกันต่อครับผมนะเราเป็นอยู่แบบพี่กับน้องนะครับนะวันนี้ผมที่ผมจะทำให้ก็คือเป็นเหรียญบล็อกปีนี้นะครับนี่ รุ่นรวมใจศิษย์ปี 2564 นะครับนะเพิ่งออกมาปีนี้เลยนะครับนะถือว่ารุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นน่าเก็บอนาคตดีนะครับนะแกะบล็อกมาด้วย หลังหนุมานปี 21 นะครับนะมีบล็อกอะไรบ้างที่ผมบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับนะ EP ที่แล้วนะก็จะเป็นบล็อกธรรมดาบล็อกเท้าขีดเท้า2ขีดแล้วก็บล็อกสายฝนวงเดือนผมยังไม่เจอนะครับนะผมก็เช่ามาประมาณ 300-400 เหรียญแล้วนะครับนะอยู่ที่ผมนะวันนี้นะผมศรัทธาและบารมีหลวงพ่ออาจจะเก็บยาวๆให้นะครับนะแล้วก็ช่องทางที่ต่อไปนะนี่นะครับปี 63 ผมก็มีนะไม่ใช่ว่าผมจะมีต่อปี 64 นะครับนะ63 ผมก็มีนะครับผมขอขยายหน่อยนี่ครับขยายหน่อยนะครับนี่คือบล็อกนิยมนะครับของ ปี 63 นะครับคือบล็อกขยื่นนะครับนะรูปถ่ายผมก็มีนะครับรูปถ่ายผมก็มีนะต่างๆนานาผมมีทุกอย่างนะครับที่เพื่อนๆสนใจก็ inbox มาถามผมได้นะครับผมมีแบ่งให้บูชาแล้วก็ปี 21 ปี64 64 ก็มีนะครับทุกแบบทุกสไตล์นะครับนะแล้วแต่พี่ชอบสรรยังไงก็ทักมาหาได้นะนี่นะครับก็ปีนี้ก็จะเป็นปีหนุมานนะครับที่ผมเจอมาก็คือทั้งต่างนานานะครับนะแต่วันนี้ที่ผมมาแยกทำ EP ให้ก็คือเป็นบล็อกธรรมดานะครับเป็นบล็อกธรรมดาบล็อกธรรมดาคืออะไร บล็อกธรรมดานะครับ นี่บล็อกธรรมดาก็คือบล็อกที่มี เหรียญหนุมานข้างหลังนะครับคือจะมีคางขีดตรงนี้ นะครับคางขีดตรงนี้เห็นไหมครับนี่คางขีดตรงนี้1เหรียญกับบล็อกธรรมดาที่คางขีดไม่มีขีดนะครับนี่ตรงนี้ เห็นนะครับนี่เดี๋ยวผมจะดูชัดๆนะครับหนึ่งนะครับนะครับหนึ่งนะนี่นะนี่นะ นี่นะครับนี่นะเห็นนะครับ เห็นไหมครับนี่ตรงนี้ นะครับนะก็พี่ๆเพื่อนๆที่ผมทำวันเนี้ย ที่ผมทำให้วันเนี้ยเพื่อจะได้ลดลามการลาม่ากันหลายๆคนที่ ศึกษามาใหม่แล้วไม่รู้นะครับนะบางคนได้มาจากวัดไปที่วัดเช่ามาหนึ่งวัดก็บอกว่าเหรียญนี้แท้วันหนึ่งปุ๊บบอกวันบางวันหนึ่งปุ๊บบอกเหรียญนี้แท้คนเราต่างเช่ามาทั้งคู่แท้ทั้งคู่นะผมจะบอกให้นะนี่คือหน้าปี64นะครับนะนี่คือปี64นะนี่นะนี่นะก็คือที่ผมทำให้วันนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แล้วก็ให้ทุกคนจะได้เดินไม่หลงทางผิดนะครับนะจะได้ไม่ต้องมาลามากันมีจุดมีขีดตรงนี้กับไม่ต้องขีดตรงนี้แท้ทั้งคู่นะครับอรหันต์เต็มหรือไม่เต็มยังไงนะครับผมให้ดูนะครับนี่คืออรหันต์เต็มกับไม่เต็มเห็นไหมครับนี่จะเป็นแบบนี้ แล้วเราดูด้วยกันนะเห็นไหมครับนี่อรหันต์จะไม่เต็มเห็นไหมครับนี่อรหันต์จะไม่เต็มนะครับนะ นี่ครับนี่นะนี่นะอรหันต์ไม่เต็มนะครับอรหันต์เต็มก็มีนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะเราไปดูเบื้องต้นวันนี้ผมจะบอกทุกตำหนิให้เลยนะครับนะฝากพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับนะช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับนะจะเป็นกำลังใจให้สำหรับผมดีๆมากเลยนะครับผมจะได้การทำงานผมจะได้ดีมากขึ้นแล้วก็ความสนใจกับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับนะวันนี้ก็จะให้ดูเป็นบล็อกไอ้นี่ก่อนนะผมจะให้ดูเป็นบล็อก แบบไม่มีขีดก่อนแล้วกันจะได้ดูง่ายๆดีนะครับนะผมขอดูก่อนนะบล็อกไม่มีขีดมีตรงไหนบ้างครับหนึ่งนะ ครับหนึ่งนะโอเคหนึ่งเหรียญ แล้วก่อนนะครับหนึ่งนะหนึ่งเหรียญนะครับ นี่มีขีดเดี๋ยวผมจะแยกให้พี่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่งงกันเลย โอเคนี่ครับนี่คือบล็อกที่มีไม่มีขีดนะแล้วเราดูแบบบล็อกไม่มีขีดก่อนนะครับนะนี่ครับพี่ๆเพื่อนๆก็ดูใบหน้าดีๆนะครับนี่คือบล็อกเหรียญที่มาตรฐานสากลนะครับที่ทางวัดออกมาจำหน่ายบูชานะครับนะเพราะว่าวันนี้ที่ผมทำมาให้เนี่ยจะได้ไม่มาทะเลาะกันทีหลังนะครับนะเพราะว่า บางคนได้เหรียญเดียวอย่างเงี้ยและต่างๆนานานะครับนะไอพี่ดูหน้าหลวงพ่อดีๆนะหน้าหลวงพ่อจะเป็นแบบนี้นะครับปีนี้นะครับเนี่ยพี่ดูตรงนี้ดีนะครับ ผมจะบอกที่เดิมเลยนะครับตรงนี้นะพี่ดูตรงนี้ดีนะตรงนี้จะมีติ่งอยู่ติ่งหนึ่งทุกปีจะไม่มีนะครับปีนี้มีติ่งตรงนี้ติ่งหนึ่งแล้วก็จะมีขีดตรงนี้ขีดหนึ่งนะครับนะวันนี้ที่ผมพูดให้นะ เห็นไหมครับ ครับหนึ่งนะเราดูด้วยกันนะครับเห็นไหมครับจะมีอยู่ติ่งหนึ่งแล้วก็มีขีดเห็นไหมครับเนี่ย เห็นนะครับ เห็นยังครับเห็นนะครับเนี่ย นี่นะครับนะมีขีดเห็นไหมครับเนี่ย ดูใบหน้านะครับดูสังกตินะครับนะนี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับแล้วผมจะให้ดูอีกอันหนึ่งนะดูอีกองค์หนึ่งนะครับ วันนี้เราจะให้เป็น นี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย เห็นครับมีติ่งนะครับเห็นไหม นี่นะครับนี่คือบล็อกธรรมดานะครับ แล้วผมจะให้ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนะเหรียญนี้คู่นี้เหมือนกันนะเป็นบล็อกธรรมดาเหมือนกันนะครับนะเราดูด้วยกัน เห็นไหมครับหูชิด เห็นไหมครับเห็นหูชิดไหม ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เห็นนะครับหูชิดเห็นไหมครับนี่คือบล็อกธรรมดาทำไมผมถึงบอกบล็อกธรรมดาได้ครับเดี๋ยวเราดูควบคู่ไปพร้อมกันนะครับนะ EP นี้คือทำบล็อกธรรมดานะครับนะอย่างแรกพี่ดูตรงนี้ นี่นะพี่ดูตรงนี้นะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดูอรหันต์นะพี่ดูตรงนี้ก่อน นะครับดูตรงนี้ดีๆนะผมจะเน้นข้างหลังให้ก่อนนะอย่างแรกนะนี่คือตรงนี้นะพี่ดูตรงนี้นะครับตรงนี้คืออะไรที่ผมบอกให้คืออะไรเราดูกัน เห็นนะครับ จะไม่มีขีดนะครับเห็นไหมครับถ้าพูดกันตรงๆก็คล้ายใบหูอะตรงใบหูหนุมานจะไม่มีขีดนะครับ เห็นนะครับตรงหนุมานใบหูจะไม่มีขีดนะครับนี่ผมให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ นะครับตรงใบหูหนุมานจะไม่มีขีดเห็นไหมครับเนี่ย เธอมาปุ๊บบล็อกธรรมดาอีกบล็อกหนึ่งนะครับบล็อกธรรมดาอีกบล็อกหนึ่งนะครับ นี่ครับจะมีขีดเห็นไหมครับพี่ดูตรงใบหูครับเห็นไหมครับ ใบหูจะมีขีดนะครับตรงนี้เนี่ยพี่ดูดีๆนะ ผมเอียงดีๆให้พี่เพื่อนๆเห็นชัดๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับเห็นขีดครับตรงใบหูหนุมานนะครับ ใบหนุมานตรงจะมีขีดนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะครับดูอีกเหรียญหนึ่งครับดูอีกเหรียญหนึ่งดูอีกเหรียญหนึ่ง เห็นไหมครับนี่มีขีดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นขีดไหมครับ ตรงใบหูพี่ดูตรงใบหูมีขีดนะครับกับไม่มีขีดนะครับนี่ใบไม่มีขีด แล้วพี่ๆเพื่อนๆบางคนถามผมว่าคุณรอง จะดูเป็นบล็อกธรรมดาดูยังไง สถานที่แรกเลยนะผมจะให้ดูก่อนนะนี่เราบอกเป็นเบื้องต้นนะเป็นเบื้องต้นถ้าเป็นบล็อกเท้าขีด1ขีดกับเท้าขีดตรงนี้จะตรงปลายมีดจะมีขีดตรงนี้แล้วบล็อกเท้าขีดจะไม่มีขีดเหมือนกันถ้าเป็นบล็อกสายฝนพี่ดูตรงนี้ ตัวศาลาเนี่ยครับจะตวัดขึ้นมาตรงนี้แล้วตรงนี้จะมีขีดวิ่งยาวแล้วตรงนี้ตรงยอดธงมันจะมีขีดอีกขีดหนึ่งนะครับนี่คือบล็อกสายฝนแต่บล็อกนี้ไม่มี เราก็ต้องตีเป็นบล็อกธรรมดา เห็นถูกต้องไหมครับนี่สถานที่ทั้งสามที่ที่ผมชี้ให้ดูแล้วก็ตรงนี้ไม่มีนะครับเนี่ย เถิบมาอีกเหรียญหนึ่งอันนี้เป็นบล็อกอะไรครับ บล็อกไม่มีหูขีดนะครับหูไม่ขีดนะครับเราบอกก่อนบล็อกหูขีดกับไม่ขีดนะ นี่บล็อกหูขีดนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ บล็อกหูขีดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูบล็อกหูขีดนะ เห็นไหมครับ บล็อกหูขีดนะครับเดี๋ยวเราให้ดูตรงใหม่ดูบล็อกเสาหูขีดบ้าง เห็นนะครับไม่มียอดธงทั้งยอดดาบนะครับไม่มีแล้วก็ข้างขอบเหรียญของตัวโค้ดก็ไม่มีแล้วก็ตรงนี้สอสารามีขีดอยู่ขีดหนึ่งไม่มีนะครับแล้วก็ขีดเท้าก็ไม่มีนะครับเห็นไหมครับนี่โอเคนะนี่นะแล้วเรามาดูด้านหน้ากันต่อนะครับนะด้านหน้าพี่ก็ดูยันกันปืนดีๆครับนี่คือยันกันปืนนะครับนะ เราดูคร่าวๆก่อนนะครับนี่คือบล็อกกันปืนนะครับนะ นี่ครับนี่คือบล็อกกันปืน นะครับนะดูชื่อต่อ ดูชื่อต่อนะครับแป๊บนึงนะครับผมได้ดูชื่อต่อ แป๊บนึงนะครับกล้องไม่ค่อยโฟกัสพี่มันเงา เราดูแบบนี้ที่ฝาจะชัดฝานะพี่ดูนะครับเนี่ยชื่อก็จะคมเม็ดก็เป็นเม็ดตรงนี้จะเป็นตุ่มใหญ่มากเลยนะครับนะปีนี้นะมีตุ่มตรงนี้นั่นตุ่มนะเพราะว่าเขาว่าชุตินทโลนะครับนะหลวงพ่อนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญต่อ นะครับปลายมือหลวงพ่อจะแหลมนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าหลวงพ่อจะคมเห็นไหมครับเถิดมาปุ๊บจมูกรุ่นนี้จะบี้นะครับพี่จมูกรุ่นนี้จะบี้เยอะมากเลยนะครับพี่ดูจมูกครับ ปีนี้จมูกจะบี้นะครับจมูกจะบี้เยอะนะที่ผมสังเกตหลายๆหลายๆหลายๆพิมพ์นะ จมูกบางองค์ก็โด่งนะครับบางองค์ก็บี้นะครับผมบอกให้เลยนะ เพราะว่าเราไปเลือกไม่ได้เพราะทางวัดจะคนหยิบให้เรานะครับนี่จมูกจะบี้นะครับเห็นนะครับ เห็นไหมครับ เห็นครับจมูกจะบี้นิดนึงนะครับนะ แล้วที่ผมบอกว่าตรงเนี้ยจะมีเนื้อปิ้นเกินเนื้อปิ้นเกินก็คือเนื้อเสี้ยนนะครับนะตรงนี้จะแถมคมมากเลยนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับแล้วดูตรงสังกติต่อนะ นี่ครับสังกติ ทั้ง4เหรียญเลยนะครับเราดูไปทั้งพร้อมกันเลยนะ เถิบมาด้านหลังต่อนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูขอบตัดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูพร้อมขอบตัดพร้อมกัน องค์นี้ดูยังไงดูพี่เป็นพี่พี่เพื่อนดูดีๆนะครับนะดูขอบนะครับดูขอบ นะครับจะมีเนื้อปิ้นเกินยาวครับเนี่ย เห็นครับเนื้อปิ้นเกินนะครับเนี่ยเนื้อปิ้นเกินเห็นไหมครับ นี่นะครับเนื้อปิ้นเกินนี่นะครับแล้วเราให้ดูอีกเหรียญนะครับแล้วเราให้ดูอีกเหรียญหนึ่งนะ ทั้งหมดสี่เหรียญเลยนะครับนี่เนื้อปิ้นเกินตรงนี้ ขอบจะมีบ้างนะครับมีส่วนบางส่วนนะครับนะแล้วก็ขอบตรงนี้จะมีเห็นครับเนี่ยเห็นครับนี่คือเนื้อปิ้นเกินนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เถิบมาปุ๊บอีกเหรียญหนึ่ง เห็นนะครับตรงนี้ต้องมีเห็นนะครับ เห็นครับเป็นรอยเป็นระบายนิดนึงนะครับนะนี่เถิบมาอีกเหรียญหนึ่งทั้งหมด4เหรียญนะที่คือบล็อกธรรมดานะครับเนี่ยนะเนื้อปิ้นเกินมีมากมีน้อยต้องมีนะครับเนื้อปิ้นเกินนะครับนี่นะครับเป็นแท่งๆเลยก็มี นะครับ นะครับนะ เรามาดูตรงไหนต่อผมจะให้ดูนะครับอรหันต์เต็มแบบหูขีดก่อนนะครับอรหันต์เต็มแบบหูขีดนะ นี่อรหันต์เต็มเห็นไหมครับเป็นแท่งๆเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับอรหันต์เต็มอรหันต์ดูยังไงบางคนไม่รู้แล้วเพิ่งมาศึกษานะครับเพิ่งมาศึกษานะครับพี่ดูตรงนี้เขาเรียกอรหันต์นะครับนะตรงนี้เขาเรียกอรหันต์นะครับอรหันต์เต็มไม่เต็มนะครับนะ เห็นไหมครับเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้นะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับเต็มเห็นนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือคมเป็นแท่ง แล้วอรหันต์ไม่เต็มดูยังไงนะครับผมให้ดูตรงนี้นะเห็นไหมครับเนี่ยจะบี้บี้เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเป็นมือบี้เห็นไหมครับเป็นจะเป็นบี้นะครับเราให้ดูอีกรอบนึง เห็นไหมครับตัวอรหันต์จะบี้บี้นะครับนี่คืออรหันต์ไม่เต็มนะครับนะนี่คืออรหันต์ไม่เต็มนะคือตอนนี้ผมจะบอกให้นะครับทั้งหมดสี่เหรียญเนี่ยมีหูขีดกับไม่ขีดมีเม็ดติ่งไม่มีเม็ดติ่งเม็ดติ่งคืออะไรคือตรงนี้ติ่งข้างหูชิดนะครับ ติ่งข้างหูชิดนะครับกับติ่งข้างหูไม่ชิดนะหูไม่ชิดจะมีติ่งอีกติ่งนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับจะมีติ่งตรงนี้ติ่งนะผมจะซูมให้ชัดนะ นี่เห็นไหมครับ มีเม็ดหนึ่ง อันหนึ่งนะ อันหนึ่งนะครับ เห็นยังครับจะมีติ่งอยู่ติ่งหนึ่งนะครับนะที่ผมทำมันเนี่ยจะให้พี่เพื่อนสมาชิกที่ยังไม่รู้จริงๆนะครับนะเถิบมาปุ๊บ เอาหูไม่ขีดมั่งเอาหูไม่ขีดมั่งเป็นยังไงเห็นนะครับหูไม่ขีดนะหูไม่ขีดคือตรงนี้นะนี่คือหูไม่ขีดนะตรงนี้นะ ดู เห็นนะครับ ตัวหนุมานจะเป็นคล้ายๆ อรหันต์ไม่เต็มเหมือนกันเห็นไหมครับอรหันต์ไม่เต็มเห็นไหมครับเนี่ยอรหันต์ไม่เต็มแล้วเราให้ดูอรหันต์เต็มไหมองค์นี้หูไม่ขีดเหมือนกัน นะครับไม่เต็มเหมือนกันเห็นไหมครับบางองค์ก็จะเจอเต็มก็มีผมบอกให้เลยองค์บางองค์เจอเต็มก็มีนี่คือบล็อกธรรมดานะครับบล็อกธรรมดาอรหันต์เต็มก็มีนะครับผมบอกให้ก่อนนะแต่หูไม่ขีดนะครับนะวันนี้ที่ทำไว้ให้จะได้รู้นะครับว่าทั้งหมด4บล็อกนะ4เหรียญเนี่ยผมจะบอกให้นะครับเนี่ย4เหรียญเนี่ย4เหรียญเนี่ยคือบล็อกธรรมดาหมดเลยแล้วผมถามคำนึงว่าถ้าวันนี้ผมไม่ทำไว้ให้วันหน้าเด็กบางคนได้รุ่นนี้ไปหูขีดตรงนี้หูขีดแต่อรหันต์เต็มบางคนได้บล็อกหูขีดเหมือนกันแต่อรหันต์ไม่เต็มบางคนได้หูไม่ขีดอรหันต์เต็มบางคนได้อรหันต์เต็มแต่หูไม่ขีดเหมือนกันนะครับนะสิ่งที่ผมให้ทำวันนี้คือจะได้ไม่ได้ลดการลาม่ากันจะได้รู้ว่า ทั้งหมด4เหรียญเนี่ยมันแท้หมดนะครับนะแล้วเรามาดูขอบตัดกันเรามาดูขอบตัดกันนะครับเรามาดูขอบตัดกันนะครับนะอย่างแรกเราดูขอบตัดนะครับพระเนี่ยทุกอย่างต้องดูที่ขอบตัดนะครับนะจะมากจะน้อยก็ต้องดูที่ขอบตัดนี่อันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ยคือ หูขีดนะครับนะหูขีดนะนี่ต่อเดี๋ยวผมจะให้ดูไม่ขีดด้วยนะครับหนึ่งนะ หนึ่งนะครับ นี่อันนี้หูไม่ขีดนะครับนะอันนี้หูไม่ขีดนะครับแล้วเราให้ดูพร้อมกัน ดูข้างไหนก่อนดูข้างนี้ก่อนดีกว่าจะได้ไม่งงกันครับนะ นี่นะครับ ฝั่งขวาฝั่งซ้ายเนี่ยคือฝั่งที่ผมขยับมือเนี่ยคือหูไม่ขีดอันนี้หูขีดนะครับ เรามาแยกดูกัน นะครับเราดูพร้อมกันเลยนะ จะได้ไม่ต้องถกเถียงกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ได้ไปเดี๋ยวหาว่าตัวตัดแบบนี้คือตัวเก๊นะไม่เก๊นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับนี่ครับตัวตัดเรียบกับตัดไม่เรียบนะเห็นไหมครับ แต่ตัวตัดที่ไม่มีหูเนี่ยดูยังไงดูนะจะมีติ่งตรงนี้สองติ่งเราดูด้วยกัน เห็นนะครับจะมีติ่งอยู่ติ่งหนึ่งตรงนี้ครับนี่ ขอบตัดจะมีติ่งนะครับแล้วเรามาดูพร้อมกันนะผมขอหยิบแบบที่หูไม่ขีดก่อนนะวางตรงนี้นะให้เห็นนะอันนี้หูขีดไหม นี่หูไม่ขีดนะอันนี้หูไม่ขีดนะจะขอบตัดอีกขาดอีกอย่างนะเดี๋ยวดูพร้อมกันนะนี่โอหูไม่ขีดนะเรามาดูตรงนี้ พี่เพื่อนดูขอบตัดดีๆครับหนึ่งนะดูขอบตัดดีๆนะครับนี่ จะมีแท่งอยู่แท่งหนึ่งดูตรงนี้ เห็นไหมครับ จะเป็นแท่งใหญ่มากเลยครับฝั่งสองแท่งเลยครับตรงนี้นะ เห็นไหมครับมองตาเปล่าก็เห็นนะครับนี่อันนี้หูไม่ขีดนะที่ผมทำให้ดูนะหูไม่ขีดนะแต่แท่งตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเถอมาปุ๊บตรงข้างล่างจะเป็นตรงนี้สันหนึ่งนี่ตรงนี้ เห็นไหมครับ จะเป็นฟันปลาสองแท่งนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับเนี่ย จำไว้นะครับจำไว้ได้ดีนะจำไว้ได้ดีนะครับนะแบบหูไม่ขีดนะครับแบบหูไม่ขีดเนี่ยจะเป็นฟันปลาอย่างนี้นะครับไม่เก๊นะครับไม่เก๊นะวันนี้ผมทำไว้ให้แล้วนะครับทำให้ดูนะครับเถอมาปุ๊บด้านอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับนะตัดเรียบนะครับหรือตัดเป็นขอบนะครับนะ เถอมาปุ๊บ อันนี้บล็อกหูขีดนะครับ บล็อกธรรมดาหูขีดนะหูขีดนะ หูขีดนะเถิบมาปุ๊บ ผมไม่ขอแยกบล็อกว่าอันไหนนิยมไหมนิยมราคาเท่าไหร่ผมไม่ขอพูดนะเพราะว่าอยู่ที่กำลังศรัทธาของผู้พี่ๆนะนี่อันนี้เห็นไหมครับนี่ เห็นไหมครับ นะครับตัดจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับเนี่ย ตัวตัดจะไม่เหมือนกันนะครับตัวตัดจะไม่เหมือนกับหูไม่ขีดนะครับเถิบมาปุ๊บ นะครับเป็นวิทยาทานได้นะครับพี่ๆนาที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับเห็นครับตัวตัดจะคนละตัวถ้าเรามาวางพร้อมกันจริงไหม บล็อกธรรมดาด้วยกันนะเห็นนะครับนี่ เถิบอีกด้านหนึ่งนะครับดูให้ชัดๆดูให้ชัดเดี๋ยวผมจะพาภาพหนึ่งให้ภาพหนึ่ง เห็นนะครับเถิบมาอีกปุ๊บหนึ่ง ดูอีกภาพหนึ่งนะ ภาพหนึ่งนะครับ ดูพร้อมกันเลย เราดูพร้อมกันเลยนะครับจะได้ไม่ถกเถียงก็ได้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ตัวตัดก็จะไม่มีขอบฟันฟันฟันหนึ่งครับเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับตัวนี้จะเป็นแบบมีหูเห็นครับนี่มีหูนะครับตัวล่างจะไม่เหมือนกันเห็นครับเนี่ย การตัดเหรียญจะไม่เหมือนกันนะครับนะวันนี้ชัดเจนนะครับพี่เพื่อนดูนะชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะตรงนี้จะมีฟันแท่งอีกแท่งหนึ่งนะครับนี่นะแบบไม่มีอะไรนะแบบไม่มีอะไรครับ ไม่มีติ่งนะครับไม่มีติ่งหูนะขีดหูขีดนะโอเคนะครับนะพี่ๆท่านใดที่ชอบคลิปผมนะครับนะฝากกดติดตามช่อง YouTube ผมดีๆหน่อยนะครับช่วง YouTube ผมนะกดคำว่าติดตามกดคำว่าทั้งหมดแล้วกดคำว่ากระดิ่งพี่ๆเพื่อนจะไม่พลาดคลิปนะครับนะ2นะครับนะพี่ๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับจะกดติดตามวิดีโอดูช่องที่ผมทำคลิปต่างๆของหลวงพ่อกวยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยผมเพิ่งปล่อยคลิปไปที่แล้วนะครับล่าสุดก็คือก่อนจะเช่าหาเหรียญนะครับก็คือต้องดูศึกษากันก่อนนะครับนะนี่นะครับก็กดติดตามแล้วพี่เพื่อนมาดูย้อนหลังได้กดคำว่าวิดีโอตรงนี้นะครับกดคำว่าวิดีโอเลยเข้ามาทางหน้า YouTube ผมปุ๊บกดคำว่าวิดีโอเลยพี่เพื่อนจะได้ดูย้อนหลังได้หลายๆครับนะแล้วช่องทางที่3นะครับพี่ท่านใดที่เช่าพระบูชาหรือเช่าบูชาวัตถุมงคลของผมพ่อกวยย้อนยุคนะครับนะนี่คือกระดานที่ผมจะให้ผมการโอนเงินของผมได้นะครับนะแล้วช่องทางติดต่อผมก็คือ Facebook แล้วก็ ID Line ผมจะให้พี่เพื่อนแท็กมาแค่ Line ผมนะผมจะคุยทาง Line เดียวเพราะ Facebook ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับนะผมจะเล่นแค่ Line นะครับแล้วก็เบอร์โทรมาได้เลยนะครับในดูไว้นะดูกันไว้นะครับนะเห็นนะครับดูกันไว้นะ Line ผมก็คือ LONG252749 เบอร์โทรผม 0950029547 นะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะวันนี้ก็ต้องขอจบเพียง EP นี้นะ EP แรกนะครับนะสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับนะเหรียญรุ่นนี้นะก็จะเป็น EP แรกก็คือบล็อกหูขีดกับไม่ขีดคือบล็อกธรรมดานะครับนะเดี๋ยวผมจะทำภาพนิ่งไว้ให้ดูๆนะครับนะก่อนที่จะศึกษาก็ควรให้เพื่อนๆดูกันนะครับนะโอเคนะครับนะวันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ